คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลงอะไรก่อนเลยดีกูไม่รู้เลยอ่ะโอ้โหนี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
เอ้ยมันคือแสงอะไรวะนี่มันคืออะไรอ่ะ ไอ้บัตนี่คืออะไรบัต
อะไรอ่ะ กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ช่วงแรกไม่มีอะไรน่ากลัว อ่ะวางเงินเหรอ วางเงินใช่ไหม งั้นมันฟาร์มตังเลยนะ โห เอาอะไรดี
ให้ระวังเลยอะ
เดี๋ยววันหนึ่ง มีคนบอกว่าวาง ผมขอฟาร์มตังนะครับสุคุนะวางด้านหลังไปวางสุคุนะก็ได้มีปะมีสุคุนะไหมเนี่ย
กูไม่มีอ่ะ
ของกูไม่ได้ทำเวลไว้
มึงเอาตัวอะไรมาบ้างอ่ะ
ก็นั่นแหละไอ้นารูโตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นกูวาง
แล้วก็ไอ้เจโนส
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวต้องเอา skip auto ออกก่อนแล้วน่ะ
ต้อง auto skip ออกไหม
ต้องบอกก่อนแล้วน่ะ
เอา auto skip ออก
โอ้ยชิบหายแล้วจะตายเอาแล้วน่ะ
ไหม ไม่ค่อยน่ากลัว อย่างที่เขาบอกว่าช่วงแรก เนี่ยกูวางช่วยวางนี้ด้วยดีกว่า damage เท่าไหร่เลือดเท่าไหร่อ่ะ200เปิดเลยพี่อ๋อเขาบอกเปิดเลย ไม่จะบอกว่า dungeon ง่ายนะโห ไอฟุตเยเกอร์แม่งหลอกกู ใช่ไหมน่าจะง่ายแหละมั้งเนี่ย โหเลือดเป็นพันเลยวะ
เอาเลยเพื่อน
เดี๋ยวทำไมกูแหลกอะไรอะ ค้างอะไร
แหลกคนเยอะวะ
ไม่รู้ โหเลือด เดี๋ยวเจนอตกูได้อยู่แล้วล่ะ เตรียมแรงกระแทก มีสโลก็หน่อยก็ดีนะเนี่ย
กูมีวางไหนวางหน้านี้แหละ
เนี่ยตรงเนี้ย
ได้ละ เดี๋ยว
มันน่ะ
วางไว้ก่อน
ไหวใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
มึงมีเวลสูงๆกี่ตัวเนี่ยหรือเอาตัวเวลน้อยๆมา
ก็มีนารูโตะอีกไง แต่ไม่คือประมาณ70 ถึง 80นั่นแหละ
โอเค ได้แล้วมั้งรอไปก่อน กูแบกเองก็ได้กู damage ชิลเลย ไม่ชิล ไม่ชิลเลย ไม่ชิลเลย เนี่ย easy แล้วดูออก easy แล้วมั้ง ชิลเลยพี่ผม เชื่อผม ชิลเลยไม่ชิลแน่ๆแต่คนเยอะงี้น่าจะโอเคชิลก็ชิล เลือดบอสเยอะจัด โอ้ทำกูกลัวนะเนี่ย แม่ง ฟาร์มตังเอ้ยทำไมมัน เลือด33เองอะไรวะคือมันคืออะไรวะเนี่ย เออเลือดน้อยมากเลยวะ พี่ปากูทำอะไรฟาร์มเงินอย่างเดียวปะเนี่ย
ทำเงินก่อน
โอเค เอาไม่เอาบูม่ามาไม่ทันแดกนะไอ้ห่า
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเหรอเออว่ะเอาว่ะเลเวล100ว่ะ นี่คือต้องฟาร์มเงินฟาร์มเงินใช่ไหม
ไหนๆมันบอกว่าไหวกูเลยเชื่อมันเนี่ยไอ้เหี้ยบอกว่าไหวกูเลยเอาเลย
แต่ กู ว่าไหวอยู่แล้วกูว่าดันไม่น่ามีอะไรมั้ง
ก็เลยค่อยจะเต็ม
ขออย่ามีอะไรแต่คิดว่าบอสเลือดมันเยอะเว้ยถ้าที่ดูเมื่อกี้นะ
เลือดเยอะก็ต้องคือสุดท้ายอะต้องมีตัว buff อยู่ดีเว้ยถ้าไม่มี buff ไม่รอดไม่น่ารอดเว้ย
เออนะเดี๋ยวกูวางนารูโตะแถวหลังแล้วกันถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
จริงจริงมันคนเอา buff ไปแล้วแหละแต่กูดูวาง buff ช่วงคนที่มันไม่วาง buff อะเผื่อไว้ก่อนไง
อ่าฮะ แต่มันแลเฉยๆมากเลยอ่ะมันเลือดมันน้อยมากเลยว่ะ เห็นเขาบอกว่า dungeon จะมาทุกๆ1 ชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยแหละ
แต่สุดท้ายมันได้แค่ไอเซนเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ
อืม ได้แค่ไอเซนน่าจะไอเซนอย่างเดียว มันก็เหมือน raid อ่ะเหมือนเหมือน raid raid หนึ่ง raid สองที่ได้ตัวไทออลอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นอ่ะ
เลดเออลงเลด เราก็ buff บางอย่างมินาโตะอย่างเงี้ย
เอออะไรประมาณนั้น นี่อะไรอะฟิวชั่นเบจิโต้
เอาวะเออมันเหลือจังวะ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยมันถูกนะ450กับ600รวมกันแล้วได้ 2,200 ก็คุ้มอยู่นะ
เออใช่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 
เฮ้ยเอานารูโตะมาวางกันแล้ววะ โอ้ชิลเลยพี่อย่างงี้ไม่ชิลเลยชิลอะไรวะ นั่งกันอยู่ข้างหน้ากันนี้เลยวะนี่กี่คนเนี่ย โอ้เรายังไม่ทำ damage กันเลยวะพวกเราโอ้โหไอ้เชี่ยคนหนึ่งแม่งโหดจังวะ I have low IQ เฮ้ยกูโง่นั่นเอง ภาษาไทยง่ายๆ อะไรอะขายแล้ววางใหม่เหรอโอ้ชิลเลย
ระวางอ่ะ
นี่วางแต่ตังอะตอนเนี้ย
กู
ตอนนี้กูเงิน
กูกูทำ
อัดคลิปเปล่าอัดครับ
กูทำ slow เสร็จแล้วกูพอละ
ไหนมึงทำ slow เหรอ
บอกให้เลยตอน
หมายถึง3,000แล้วจะ2 ขีดแล้ว
มึงก็ทำตังดิ
ทำอยู่เนี่ยกูอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
อะไรมึงทำอยู่เหรอ
ใช่ทำอยู่
นี่กูทำอยู่มัน120กันกี่คนวะเนี่ย120กันประมาณ 2-3 คนเอง2 คนมีกูกับไอ้ใครคนไม่รู้120จริงๆ120มันเพิ่มมาแค่ เท่าไหร่ 4,000 4,000เว้ยกูดูแล้ว
5,000 สี่ห้า
แต่มันก็ประมาณ 4-5 พันนั่นแหละมันเพิ่มมาน้อยอยู่ แต่ก็คุ้มอยู่อะถ้านี่
มันก็เพิ่มอยู่ดีอ่ะ
หรือไม่อัดก็รีวิวไม่อัดก็รีวิวอัดไว้เลยเนี่ยจะได้ดูเลยว่า raid มันลงยังไงไม่ใช่ raid dungeon มันลงไง สบายแล้วเนี่ยชิวแล้ว
โอเคครบแล้วไปะละโก วางนารูโตะแล้วกัน
นารูโตะเลย นี่นารูโตะนะมันง่ายอยู่นะเลือดมันกี่แสนเองอะแต่ว่าบอสอะเลือดน่าจะเยอะ ขอบอสแบบไม่วิ่งเร็วได้ไหมแบบเลือด200 ล้านแล้ววิ่งเร็วเงี้ย ดูเงี้ย อุตส่าห์ทำโตะ120มันทำโตะไม่ถึง120เลย โหโตะมันน่าจะเก่งมากเลยเนี่ย นี่เรียบร้อยโอเค ไม่อัพต่อแล้วหลังจากนี้วางตัวดีกว่ากู โหทุกคนนี่ มันบูมา ซิตี้นี่หว่า
กูใช้เมดมีเลย
<laughs> บูมาซิตี้ อัพต่อก็ได้ อัพขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ปล่อยวางละหลังจากนี้ โหสบายเลยชิลเลย ใครบัฟ
จะ
ด้วยครับ
100,000เดียววะเหลือแค่นั้นอยู่ไม่พอไม่พอวะ เอาแค่หกก็พอ
อะไรนะ วางอะไรดีนี่ดีกว่าโชว์ไปให้เด็กมันดูหนึ่งที ว่าตัวมันเก่งขนาดไหนโทโรกิ โคตรเมตา
อ้าว อ้าว แบ็กยูนิต
ไม่ยูนิตเหรอ ปล่อยมึงฟาร์มเงินไปก่อนบัฟมึงค่อยวาง เฮ้ยอย่าไปบังนะเว้ย แม็กยูนิตริชใช่ไหม
ใช่
ฟาร์มเงินไปก่อนทั้งนั้นอะ โหมาแล้ว
ลืมปิดเอฟเฟกต์กู พี่ปิดก่อนเลย
บัฟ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 นี่มาแล้ว ขอวางสุคุนะหน่อยดิปรับมาเป็นไงบ้างวะ 77,000มีบัฟระเบิดด้วยโอเค
โอ้กู damage แค่60,000
อันนี้อัพจริงๆมันชิว
จะอัพหนึ่งจะอัพแสนสักตัวหนึ่งเดียววะไอ้เฮ้ย
ตัวไหน
ต้องหรอก นารูโตะเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
วางไปกี่ตัว
ทำนารูโตะให้มันเป็นแค่ตี6
ต้องตัว
วิแค่นั้นก็พอแล้ว
แบบให้ถึงแบบพอ
แบบพอ 70,000 อ่ะ
ถึงเกือบแสนก็พอแล้ว
เพราะว่ามันจะได้ช่วย ผมรอวางลูฟี่15เลยนะเอาเลยลุยเลย เดี๋ยวขอวางนารูโตะแล้วกัน อยากเห็นวะ ไปลุยเลย โอ้โหตัวแอร์ ชิว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตัวแอร์ผมมาอยู่ สุคุนะตีแอร์บอกว่าไม่ตีนี่ว่านารูโตะก็ไม่ตีด้วย เดี๋ยวก็วางขายๆอ่ะ เอาละ สวย เจนอตกูนี่แหละเอาเรื่อง มาแล้วซูซานโอ
เออ ซาโนโอใครวะ
คนแบก มาละ มันคือซูซานโอใช่ไหมเนี่ย
อ๋อคนแบก ใช่ใช่ใช่ นี่มันสีฟ้าเพราะมันเป็นของคาคาชิไง
อ๋อมันรวมร่างกับหมาป่าไอ้เนี่ยจิ้งจอกได้ปะ เหมือนที่ไอ้เกะมันทำอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนไอ้นี่อ่ะมันไม่ใช่อุจิวะแต่มันไอ้นั่นขึ้นมา
โอ้โห โอ้ยทุกคนแบกต่างคนต่างโอ้โหเอาวะเอาเรื่องเกินโอ้โหมองไม่เห็นแล้วกูแหลกแล้วตอนเนี้ย
เอา ปล่อย กูพอนั่งตรงนี้วางเลยอ่ะ
แล้วเจอกันเลยกูถอยมาละ
กูแหลกมากตอนเนี้ยเอาเลยแต่ buff อ่ะมันต้องมีคน buff อ่ะเอาเดียว เฮ้ย wave 15แล้ว easy แล้วมั้งเนี่ย
ขายขาย ขายทิ้ง ขายทิ้งไม่จะมีคนบ้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออ
แบบวางน้ำไปดีกว่า แต่กูจะได้วางวางก็อีกนิดลืมนะไอ้เหี้ย
โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นมากๆไอ้โตเอาดิโต ยังไม่120เลยแต่กูผ่าน rate นี้ดูทำมึง120ให้
อืม
นี่ไง max unit เหรอเออ max unit จริงๆด้วยว่ะ เจนอตกูนี่ รอแล้วเนี่ยไม่มาสักที
อ่ะป๊อปแสเลยแล้วกันไอ้เหี้ยอะไรมันยูนิตอะไรไอ้ชิบหาย
เรียบร้อย easy มีคนช่วยแบกอย่างนี้
ที่มันมีคนจอดนกเต็มเลย
โอ้ไอ้เหี้ยอัพแสที่กูดันไปกูดำเลยเหรอ
ใช่เหรอ ดูดิกูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะดูกูนี่โอ้ชิลเลย
นี่กูจากอยู่ล่างสุดอะไอ้ชิบหาย
ชิลเลยแบบนี้ชิล ชิลจัด มันเล่นง่ายไอ้นี่มันง่ายจริงนะทุกคนใครที่ดูวิดีโอนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะไอ้ฟุตเยเกอร์แม่งมัน ชอบไอ้นี่ ชอบปั่น แม่งตอนอัปเดตด้วยบอกว่าเนี่ยมี dev อยู่คนหนึ่งนะมันยังไม่ตื่นเลยไปปลุกมันสิถ้าปลุกมันนะเดี๋ยวอัปเดตให้เลยแล้วไปสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่ตื่นเว้ยแต่มันอัปเดตให้เลยมันกวนส้นตีนไหมมึงดูมัน เรียบร้อย โอ้โห
เรียบร้อยผม
easy ซูซาโน โอ้โหไอเซนว่ะ5 ดาว แหมหล่อจริงๆเจอกันเจอกัน
เออ
ง่ายเลยขนาดนี้นั่นดิ นี่20 คนป่ะเออประมาณเอ้ย15 คนเออ